เลยค่ะ
อ่า
พี่ตา จะให้เปิด
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ฮัลโหลจ้าพี่ตาจ้ะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น ทุกคนขอหนึ่งบ้านนะคะใครใจดีกดเลย ใครใจดีขอหนึ่งตะกร้าหนึ่งบ้านพอจบจบ
พี่ตามาแล้ว
โอ้โห
จะได้แบบไม่ต้องหาไง
จบ
เออ โอเคค่ะรู้เรื่องเลิศเวลา
อ่าดูตาโตแล้วเห็นปะ
ใช่ อ่ะ
กดตะกร้าเลยทุกคนเนี่ย
โอเค
ดูเชิดดูอะไรละ มันต้องอย่างนี้เอาไปเพื่อนสาวกดตะกร้าเลยค่ะซื้อแล้วเพิ่งได้เมื่อวานอร่อยมาก
ดูนะพี่ก๊อฟ
ฮะ
ไอ้นี่อันนี้ลุกลักยมมาเนี่ย
วันนี้เหรอคะ
อุลักลังยมกล้า
ลุกอะไรก็ไม่รู้ลุกไม่ค่อยจะสวย
ไม่ใช่ตายอมกับยายปลายนะ
เออ
ทุกคนไป
ลักยม เหมือนนะ
ขออีกสองบ้านขออีกสองบ้าน
เออ เออขออีกสองบ้านค่อยไปมาขออีกสองบ้านอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อน
ไป อ่ะ พี่ก๊อฟมาขาย
เอาก็อีกสองบ้านสิแล้วก็ค่อยไป
อ่ะขออีกสองบ้าน ไป
เพราะฉันขายเขาก็ไม่ซื้อหรอก
ซื้อ
เขาไม่ค่อยอยากจะซื้อกับฉันหรอก ไม่อยากซื้อ
ทุกคนมา
ไม่อยากซื้อกับคนสวยมากกว่า
ไปไปไป
อยากซื้อกับคนสวยมากกว่าขายไปขออีกสองบ้านค่ะเร็วๆเขาจะได้ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อพี่เก่งบอกว่ากำลังซื้อพี่เก่งขอบพระคุณค่ะ พี่ทนายเก่งนี่ก็เลิศนะวันนั้นพี่อันนั้นก็อุดหนุนช่วย พวงมาลัยตั้ง10พวง10 หรือ20ไม่จำไม่ได้
อืม เลิศพี่ชนาย
พี่เก่งขอบคุณค่ะพี่เก่งช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดหนูด้วย ไปพี่เก่งเลิศเลิศเดี๋ยวให้
เก็บขยะก่อนเดินใส่วิกใส่ชุด
ก็ไอ้ตะมานั่งไลฟ์แทน
อ่ะไปตามนั่งไลฟ์
ตะมานั่งไลฟ์ลูก
อาจจะเข้าห้องน้ำไปค่ะจะเหลือใส่ชุด
ทุกคนไป อุดหนุนหนูหน่อยอุดหนุนหนูหน่อย19ออเดอร์แล้วค่ะ19ออเดอร์แล้วค่ะ
ผมนั่งคนหายหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรนั่งคุยไปก่อนหนูไปเข้าน้ำแป๊บเดียว
ไปค่ะอาจารย์เข้าห้องน้ำไปพี่ตานั่งไลฟ์นานไหมอาจารย์5 ชั่วโมงเลยเหรอ
พี่ก็ไปไหน
ไปไหนพี่ปะไปเข้าห้องน้ำจะไปปะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะเดี๋ยวรอพี่ตา
พี่ก็ช่วยไลฟ์กับตา
อะไร ก่อนที่จะซื้อนะคะฝาก MU อุตรดิตถ์ด้วยนะคะ Miss Universe อุตรดิตถ์นะคะน้องยีน
เขาคือใครอ่ะพี่ก๊อฟ
เขาคือลูกสาวพี่ก๊อฟเองนะคะฝาก
อ๋อ
1,200 คนนะคะคุณน่าใสมาก ฝาก Miss Universe อุตรดิตถ์ด้วยนะคะ
ฟิลเตอร์ดี
Miss Universe อุตรดิตถ์จำชื่อนี้ไว้ว่าน้องยีน Miss Universe อุตรดิตถ์กำลังซื้อแล้วอ่ะเร็วๆรีบซื้อ
โปรโมทนะเนี่ย
โปรโมทไม่คิดค่าโปรโมทค่ะ
โปรโมท ต้องเก็บค่าโปรโมทนะ
ไม่มีค่าโปรโมททุกคนฟังนะคะ
ต้องเก็บค่าโปรโมทนะ
Miss Universe อุตรดิตถ์
มาพี่กวนมีทอดมีเร็วๆกวนมีทอดมี อุ้ยอันนี้หมดแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะไม่ได้นี่อีกละ เพราะว่าเดี๋ยวส่งไม่ทันวันที่12นะครับเป็นของ pre-order ไม่เอาไม่แต่งครับไม่แต่งอย่าให้ผมแต่งเลยผมอย่างนี้แหละดีแหละ
เราจะแต่งหญิงเหรอ
ไม่เอา
ควรมีทอดมีเหรอ
ไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยคิดอยากจะแต่งหญิงเลยพี่ กวนมีทอดมีพี่กวนมีทอดมี
ควรมีทอดมี
พวงมาลัยตอนนี้หมดแล้วนะครับพี่ตอนนี้งดแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
แรงมาก
เราทำไม่ทัน
อยากไปห้องน้ำจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวติดผมติดอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวส่งไม่ทัน อย่าลืมพี่กวนมีทอดมี
งงมากวันนี้แบบว่า
เอาคำนี้ให้มันแบบติดหูไปเลย มันเลยกลายเป็นสโลแกนไปแล้ว กวนมีทอดมี นึกอะไรไม่บอกเอ้ยนึกอะไรไม่ออกอะบอกกวนมีทอดมี ใช่ครับเป็นแบบนี้ดีกว่าเราเป็นหนุ่มไทยบ้านดีกว่าโอ้ยขอบคุณครับพี่ทนายเก่งผมมากครับ
ควรมีทอดมี
ขายจะได้เก่งๆใช่ครับหัดขายก่อนช่วยงานพี่แพรรี่ระหว่างจะไปเข้าห้องน้ำ
ควรมีทอดมี
กวนมีทอดมี
ควรมีทอดมี
ผมได้ยินทุกวันจนผมหลอนหูอะพี่ครับ
ควรมีทอดมี
จนผมเก็บไปฝันแล้วอะ
ควรมีทอดมี
ไม่ทรงอะไรอะ
ปล่อยเหมือนเดิมแต่เอาไปทำเอาไปทำใหม่ไปรื้อทำใหม่แต่ปล่อยเหมือนเดิม
เอาเหรอ อ๋อ
เพราะว่ามัน
ตุ้มหูเท่าไหร่ตุ้มหูเท่าไหร่200มั้งครับตอนนั้น ซื้อที่เลียบด่วนรามอินทรา
ชีโอเคค่ะแต่ว่าอย่าไปบอกใครนะชีให้
สนใจทุเรียนสิพี่
โอนมาได้เลยค่ะจะได้ไปกินปากงามรำคาญงาน
กวนพวงใช่ครับกวนพวงมาลัยหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วเป็นของ pre-order
สรุป 3 ชุดนะก็คือหนูก็โอนค่าชุดนี้มาเลย 1,500 แล้วก็ค่าชุดทอง1,500 แล้วก็ค่าชุดผู้ชายอีก 1,500จบแต่พี่ส่งให้ฟรี
เดี๋ยวจะส่งไม่ทันวันที่ 12 เราเลยต้องงดก่อน โลเท่าไหร่เกรด
ส่ง
C อันไหนเอ่ยโลเท่าไหร่เกรด
ตู้
C ไม่เข้าใจ ไปถึงทุเรียนทอดเหรอครับ เราไม่ใช่เกรด C นะพี่นะ ระดับ S อะกินแล้วอร่อยไปสั่งกินได้ยัง ไม่ใช่ครับคนละงานครับฟอร์ดก็ไปอีกงานหนึ่งพี่แพรรี่อีกงานหนึ่งเราเจอฟอร์ดอีกทีคือวันที่9ครับ วันที่9เลยที่9ที่10เลยเจอน้องอีกทีหนึ่ง กวนมีทอดมีนะครับพี่ กวนมีทอดมี
เออควรมีทอดมีฝาก Miss Universe อุตรดิตถ์ด้วยนะคะควรมีทอดมีแต่ว่าฝาก
อะไร
Miss Universe อุตรดิตถ์น้องยีนด้วยนะคะ
สวยไหมครับ
มากสวยมากจะบอกว่าสวยสวยมากสวยแล้วแต่ก็ต้องกดตะกร้าด้วยนะคะฝาก
โอ้
Miss Universe อุตรดิตถ์ด้วยสวยสวยจริงๆค่ะ ลูกสาวพี่ก๊อฟนะคะ ลูกสาวพี่ก๊อฟสวยมากนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่คนนี้ นี่สวยมากเห็นไหมล่ะเห็นไหมสวยกว่าพี่ตาอีกสวยกว่าพี่แพรรี่อีกคนนี้นะคะมิส
อ๋อ สวยจริง จะมา จะให้ผมสวยไม่ได้
ยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์นะคะ Miss Universe อุตรดิตถ์ฝากด้วยนะคะ ฮัลโหลป้าตา ก็คือแผล
ไม่ว่างครับไม่ว่างไม่ว่างครับไม่ได้งานเยอะครับช่วงนี้
เดี๋ยว
กวนมีทอดมีครับพี่กวนมีทอดมีครับพี่แพรรี่ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับพี่กดตะกร้าได้นะครับกดตะกร้าได้ ตะกร้าได้เลยครับ อร่อยนะครับ ซื้อไป กินดูรายการโหนกระแสได้นะพี่เพราะดูแล้วเดือนนี้น่าจะได้มาโหนกระแสบ่อย มาโหนกระแสบ่อยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเดือนนี้ หลายเรื่องเหลือเกิน โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยกำลังดูสินค้า ลองดูก่อนนะครับลองสั่งไปกินดูได้นะครับ แล้วก็ กินตอนดูโหนกระแสได้เข้ากันมาก ทุเรียนกวนก็อร่อยนะครับ หรือมันมีทุเรียนกวนด้วยนะครับตอนนี้แต่พวงมาลัยตอนนี้เรา หมดแล้วนะครับพวงมาลัยหมดแล้วเพราะเดี๋ยวส่งไม่ทันวันที่12งานคู่ยังไม่มีครับแต่เดี๋ยวไปเที่ยวคู่มีแน่นอนครับ ไปเที่ยวคู่มีแน่นอนนะพี่
เอาเที่ยวเดิมเอาเที่ยวเดิม
เดี๋ยวผมไปนั่งไลฟ์ให้ดูดีกว่าครับว่าเที่ยวคู่ไปไหน
เขาบอกว่าไม่ใช่เที่ยวเดิมนี่งานคู่ไม่ใช่เที่ยวเดิม
วันที่9ที่10นี้นะครับ
อ๋อ มาจากไหน
ดูตะกร้าได้นะครับพี่สำหรับใครที่ เป็นมือใหม่เลยนะแบบเพิ่งเข้ามาดู TikTok สั่งตะกร้าราคาดีมาก ไม่แพงลดเหลือ100เดียวเองมั้ง จำไม่ผิดนะครับ
อ่า หนูจะซื้อถ้าเกิดสมมติ
กวนมีทอดมีครับพี่กวนมีทอดมีโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่คนเดียว เดี๋ยวหนู
ใช่ครับฟอร์ดมากทมฟอร์ดมาดูของไปขาย มาดูของไปขายแล้วก็ฟอร์ดน้องน้องมีงานของน้องด้วย ทำทุกอย่างแล้วพี่เมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามากตี 5ขับรถเดินทางมากว่าจะถึง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหนูขอลองดูก่อน
กวนมีทอดมี
งั้นน้ำหนัก 340
เสียดายเนาะ หมดแล้วอะใครมาสั่งช้าอดนะครับ หมดแล้วนะอันนี้
กำลังหาให้กำลังเปิดดู 3 4แล้วตอนนี้
ใช่กวนมีทอดมีเห็นไหม
ใช่
เปิดทีวีรอได้เลยครับตอนเที่ยงตอนเที่ยง วันนี้ไม่เจอน้องฟอร์ดครับจะเจอฟอร์ดวันอีกทีวันที่9นะครับวันที่9เจอน้องอีกทีวันที่9เลย วันที่9ถึงจะเจอน้องนะครับ ไม่ได้กลับครับก็คือมาแล้วก็ยาวเลย ยาวจนถึงงานวันที่9เลย แล้วก็เดี๋ยววันที่9ก็วันเกิดน้องไง พาน้องไปเที่ยว แต่มัวแต่ถามเรื่องอื่นนะพี่ทุเรียนทอดทุเรียนกรมีนะครับ กวนมีทอดมีนะครับพี่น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 ี่ นี่ ทุเรียนกวนแล้วก็มีนะครับ รายการโหนกระแสครับโหนกระแสวันนี้มาโหนกระแสนะ กระแสครับ
พี่ตั้งตอนเนี้ย
อ๋อกำลังดูสินค้า
ถ้าหนูดูแบบสามารถจุดทันเลยนะ
สินค้าอร่อยนะครับพี่อยากให้ลองนะอยากให้กินจริงๆมันอร่อยอร่อยจริงๆอ๋อ24บ้านแล้วนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
ของไทยแล้วก็
ออกมาจากบ้านตอน6 โมงครับเราตื่นตี 5ออก6 โมง
4 โมงอันเนี้ย
นี่สำหรับพี่ๆดูสินค้าอยู่นะครับสั่งได้เลยอยากให้ลองกินจริงๆ ใช่ทุเรียนทอดอร่อยมากขอบคุณมากครับ ใช่ถามได้ต้องซื้อของด้วยด่าก็ได้พี่แต่ซื้อของด้วย ต้องหัดพูดครับชื่อต้องหัดพูด โอ้ยขอบคุณคนที่กำลังดูกำลังซื้ออยู่นะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
เลขอชหนึ่งจ้า
โอ้ผมบวกตลอดเลยพี่ผมบวกรายการบวกประจำอะไม่ต้องห่วง บวกทุกเพจอะทั้งเพจพี่แพรรี่ทั้งเพจฟอร์ดอะไปบวกหมด ด่าได้พี่แต่ซื้อของด้วย ด่ามาเถอะด่าอะไรด่าได้หมดอะผมส่วนนี่ เดี๋ยวรอพี่แพรรี่แป๊บหนึ่งครับไปเข้าห้องน้ำอยู่
รอพี่แพรรี่ก่อนนะ
เดี๋ยวก็มาครับ ขอบคุณครับใครที่ดูตะกร้าสินค้าอยู่นะครับสั่งซื้อได้นะ ใครที่เข้ามาแบบว่ายังไม่เคยสั่งซื้อสินค้าเลยนะครับในตะกร้าเนี่ยมันจะลดเลยแค่100เดียวเอง
เลิศ
ใช่มันถูกมากอ่ะ
จริงฝากอุตรดิตถ์ด้วยนะเอ็นดู
ต้องลองต้องลอง
มิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์ด้วยนะ
<laughs>
ฝากมิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์ด้วยนะ
ต้องลองเลยครับ โอ้ยทำแทนไม่ได้ครับ มันต้องแบบของใครของมันใครที่ยังดูสินค้าอยู่ขอบคุณมากเลยนะครับ ขึ้นฮอต39แล้วนะครับทุเรียนทอดเราเนาะ ปักหมุดไว้เลย พวงมาลัยหมดแล้วครับพี่ต้องงดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพวงมาลัยเราทำไม่ทันเดี๋ยวเราจะส่งไม่ทันวันที่12นะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีอีกยังไงเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแต่ตอนนี้พวงมาลัยหมดนะครับ ขอบคุณครับใครที่ยังดูสินค้าอยู่ซื้อได้นะพี่ อุ้ยกำลังซื้อด้วยขอบคุณครับ ไม่แหลกครับไม่แหลกไม่แหลก ส่งไปไม่แหลกครับเราพันรับเบิลไปให้ด้วยแล้วก็ บรรจุอย่างดีใส่กล่องพันดับเบิลเราจะมีอีกชั้นหนึ่งจริงจะมีพันอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะส่งไปถึงมือลูกค้าอร่อยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เชียงใหม่ก็ส่งมาแล้วพี่มีคนรีวิวให้เราด้วย ขอบคุณครับแม่สมจิตขอบคุณครับ กวนมีทอดมีพี่กวนมีทอดมี ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะใครเป็นลูกค้าใหม่อะราคาถูกมาก
ฝากมิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์ด้วยนะ
<laughs> เขาจะแข่งกันเมื่อไหร่พี่ก๊อฟ
เร็วๆนี้ละ
เร็วๆนี้แต่ใครยังไม่บอก
ยัง
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มารันช่องแพรรี่ฟอร์ดนะครับ ออกรายการโหนกระแสครับพี่ออกรายการโหนกระแสครับ อยากกินพ่อค้ากินไม่ได้ครับพี่ไม่ใช่ของกินนะ กวนมีทอดมีครับกวนมีทอดมีครับ ไปนานนานจะตกซ่วมมั้ยเนี่ย
เออแกน่าจะนาน
นาน
7 ชั่วโมง
ทุเรียนทอดแผ่นใหญ่แผ่นหนานะครับเดี๋ยวนี้ดูดิ แผ่นหนามากนะ อร่อยมากครับ เฮ้ยตอนนี้250กรัมมั้งครับ อ่ะพี่แพรรี่โทรมา ฮัลโหลจ้ะ
ไม่มีคนเข้า เข้าไม่ได้ปะ
เปิดประตู <laughs> เข้าไม่ได้ เปิดประตู มาแล้วครับพี่แพรรี่มาแล้ว
ฝากมิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์ด้วยนะคะน้องยีน อ่ะ
วันเกิดน้องน่าจะไป
เข้าได้แล้วเหรอ
ต่างจังหวัดครับ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้ว
ขออีก5ออเดอร์ไป5ออเดอร์จ้ะ
ซื้อไปประมาณ20,000กว่าคน
สองห่ออีกเหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันมันดูตรงไหน
เฮ้ย คนหายหมด
5ออเดอร์ไป
อ่ะมาใส่วิกก่อน
มาขออีก5ออเดอร์จะบอกอาจารย์ใส่กางเกงก่อนก็ไม่ใส่วิกใส่กางเกงก่อนไป
เอาไป
ขออีก5ออเดอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ตาเอากางเกงหน้าก่อนไปจ้ะขออีก5ออเดอร์ค่ะทุกคนค่ะ
มาเอา ไปนั่งถือนั่นก่อน
5ออเดอร์นะคะสวัสดีค่ะพี่ตามมานั่งถือพี่ตามมานั่งถือไม่อยากถือ
ไม่จบเหรอ
โอ้โหเก่งยากมากพี่กอฟฟี่เลย
รีบแล้ว
มันมีทอดม
ได้เท่านั้นแหละ
ี
ของพี่กอฟ
โอ้ยขอบคุณครับ
ฮัลโหลป้าตา เดี๋ยวหนูกำลังจะใส่วิกเป็นแป๊บนึงนะ
สั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับ
อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังจะใส่วิกแล้วแป๊บนึง
จะใส่วิกกัน กวนมีทอดมีครับพี่
นี่ได้รอบอันนี้ป้าตา
เดี๋ยวก็เข้ารายการแล้วนะเนี่ยจะเที่ยงละเดี๋ยวจะเข้ารายการละ
ไทยรัฐออนแอร์
รอดูด้วยครับโหนกระแส
14:40 น. ถึง 4 โมงอันเนี้ยพวกนั้นได้เดี๋ยวจะต่อให้พวกนั้นขาไปก่อน
โหนกระแสนะครับ โหนกระแส
รอบหนึ่งแต่เดี๋ยวขากลับค่อยว่ากันเพราะว่ายังไม่ได้เงิน
ทำไมเขาต้องนั่งถืออันนี้ด้วยไม่เข้าใจ
ฮัลโหล
ผมครับ มันต้องถือให้เห็นตลอดใช่ไหมไม่งั้นมันจะโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใครสำหรับใครที่เป็น อะไรลูกค้าใหม่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นนะพี่ลูกค้าใหม่ TikTok อะ ลดเหลือ100เดียวเองมั้งนะพี่ผมดูอะ
เลิศเหลือ100เดียวเองเหรอ
ไม่เอาไม่ใส่วิก โอ้ยอย่าไปใส่เลยครับ
เหลือ100เดียวเองเหรอ
มาแล้ว
มา
เหลือ100เดียว
มาค่ะนั่งเลย
อึ๊บ ไป
มาค่ะนั่งเลย
ทุกคนเข้าใจให้ด้วย ขอบคุณสำหรับ26บ้านนะคะ
นี่ไงล่ะไอ้ที่ผมว่า
ไป ใครใจดี
มาค่ะ ใครใจดีช่วยซื้อหน่อยค่ะ ใครใจดีช่วยซื้อหน่อยค่ะ ฮะโทรมารับแล้วเหรอ อีก7 ชั่วโมงอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะจะได้
ไม่แป๊บ